ครับต่อไปนะครับก็จะมาทำ ข้อที่สามกันก็จะเป็นเรื่องของ ดิฟนะครับ จากโจทย์เนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนเนี่ยติดลบอยู่ดังนั้นเราต้องย้ายส่วนขึ้นไปข้างบนก็จะได้ติดบวกนะครับ แล้วก็ลอกมานะครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังห้า คูณด้วย สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสองครับเราก็ เห็นได้ว่า มันเป็นการคูณอยู่ดังนั้นเราต้องใช้สูตรการดิฟผลคูณนะครับก็จะได้เท่ากับ หน้าดิฟหลังบวกด้วยหลังดิฟหน้านะครับแล้วก็หน้านะครับ ทั้งหมดยกกำลังห้า ดิฟ หลังนะครับ สี่ เอ็กซ์ บวกด้วย สาม เอ็กซ์ กำลังสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสอง บวกด้วยหลังดิฟหน้านะครับ ดิฟ หน้า หมดยกกำลังห้า เราก็จะได้บรรทัดนี้ บรรทัดต่อไปเราก็ ยังไม่ได้ตัวเลขที่เราต้องการเราต้องดิฟเพื่อที่จะให้ได้ตัวเลขที่เราต้องการก่อนนะครับ บรรทัดต่อไปตัวไหนที่ไม่ดิฟก็ลอกลงมา เฉยๆสบายๆ ดิฟ ไส้ ปัดเลขกำลังลงมาได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องดิฟไส้ของมัน อีกรอบหนึ่ง สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็บวกด้วย สี่ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็ดิฟตัวนี้ก็จะได้ห้า สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับแล้วก็อย่าลืมดิฟไส้ของมันอีกทีหนึ่ง ปุ๊บก็จะได้บรรทัดนี้เสร็จสมบูรณ์ครับต่อไปเราก็ต้องดิฟไส้ของมันเพื่อจะได้ค่าตัวเลขอีกรอบหนึ่ง ตัวไหนที่ไม่ดิฟเราก็ ลองลงมาสบายๆ แล้วก็หนึ่งส่วนสอง สี่ x บวก สาม x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ดิฟ สี่ x ได้ สี่ ดิฟ สาม x ยกกำลังสองได้บวก หก x แล้วก็บวกตรงนี้ก็ลอกลงมา ดิฟ สอง x กำลังสองได้ สี่ x ลบ สาม อ่าตัวเลขเริ่มน้อย เรื่อยๆแล้วแต่บรรทัดอาจจะดูยาวนิดนึง ขั้นตอนต่อไปเราก็ จะเสร็จแล้วครับก็คือหนึ่งส่วนสองตัวเลขนำไว้ข้างหน้าเลย ส่วนสอง ตัวนี้คูณกันอยู่ สอง x กำลังสองลบ สาม x ทั้งหมดยกกำลังห้า คูณกับตัวนี้ สี่บวก หก x ตัวนี้เราจะเห็นว่าเลขกำลังมันติดลบอยู่ดังนั้นเราต้องย้ายมาข้างล่างแล้วก็ทำให้อยู่ในรูปของ ความสวยงามก็คือใส่รูท สี่ x บวก สาม x กำลังสอง แล้วก็บวกด้วยตัวเลขอยู่ข้างหน้า แล้วก็ลอกออกมา สี่ x บวก สาม x กำลังสอง แล้วก็ สอง x อ่าตัวนี้คือเศษหนึ่งส่วนสอง นี่อย่าลืมใส่ กำลังสองลบ สาม x สี่ x ลบสาม ก็จะได้คำตอบครับเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ